สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ครับ ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ค่ำเนาะค่ะในงวดวันที่ 17 มกราคม
ค่ะ
2567 ค่ะ
ครับผม
เป็นคลิปแรกของคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะ
คลิปแรกของปีพร้อมครับผมคลิปแรกงวดแรกของปีเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ฝันมื้อใดนอ
ฝันได้สองมื้อแล้วดิ
สองมื้อ
20,000นะครับ
สาวหนิงมาตามกับบ่าวทองพูนมื้อนี้วันพุธเนาะ
ครับ
มาตามวันพุธช่วงบ่ายค่ะ แล้วคุณแม่ฝันได้สองมื้อแสดงว่าคุณแม่ฝันวันจันทร์เนาะ
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
ฝันคืนวันจันทร์
ฝันขึ้นวันจันทร์
ค่ะ คุณแม่ฝันจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันเห็นเรือแต่ว่าบ่เห็นน้ำเห็นแต่เรือบักหลายในกะว่าในลงในแม่น้ำอ่ะล่ะแต่ว่าบ่เห็นน้ำลงในแม่น้ำบาดนี้ลงไปลงไปบาดนี้หมู่นั่นหมู่ไปนำกันกับหมู่หมู่นั่นอยากไปนำเขาเขาไปขายค้าขายเขาว่าเขาจะไปค้าขายก็ได้ยินแต่เสียงคนเว้าว่าเพิ่นสิไปค้าขายก็เลยหมู่ไปนำกันนั่นหมู่ว่าป้าไปทำไปหาเงินนำเขาไปค้าขายนำเขาขายของนำเขา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันบานี้เพิ่นนั่นว่าโอ้ยบ่อยากให้ไปปานใดดอกเพอสองคนหนึ่งมันม่วนนี่มันเต็มแล้วมันเต็มแล้วเขาบ่รับแล้วเขาว่าก็เลยว่าเว้ากับหมู่นั่นว่าไปเฮากลับซะเพิ่นก็บ่อยากกลับแล้วล่ะหมู่นั่นก็เลยลากแขนเพิ่นขึ้นมาเพิ่นเขาบ่เต็มใจก็บ่ต้องไปนำเขาอย่าไปนำเขาเถอะบ่ต้องไปก็เลยลากหมู่น้องนั่นมาคิดว่าน้องก็คล้องอ่ะนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลากเพิ่นขึ้นมามาฮอดแล้วพอดีมาฮอดเนินเพราะว่ามันลงคอยลงไปน่ะนะเป็นเนินลงไปขึ้นมาเทิงเนินบัดนี้มาเห็นกระเป๋าเงินเขามีแต่แบ่ง20
อืม
ก็ดีใจที่ละเก็บได้ก็ถามเพิ่นว่าหมู่ไปนำกันว่าเงินโตบ่เว้ยบ่เงินเจ้านั่นล่ะเจ้าเก็บเอาทำแม่มันว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลยเก็บมาก็ดีใจแล้วมาหอดเฮือนย่านแต่หมู่แถวๆใกล้ๆเห็นก็เลยเจืองก็เลยรีนับอยู่ผู้เดียวรีนับอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เมื่อเฮือนเพิ่นก็รีนับอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่เอานำเพิ่นเลยนับได้ใบแรกอันนับหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใบ20ใบเดียว
ค่ะ
เมื่อนั้นก็บ่ได้นับเลย
อื
เมื่อก่อน
ม
อืม
ค่ะ
กำลังนับได้ใบเดียวกับของเมื่อ
แต่ในความฝันนี่ คุณแม่เห็นผู้หญิงจักคนคะ
เห็นผู้หญิงแต่มีแต่เจ้าของกับน้องตีละก็หมู่ไปนำกันนี่ตีสองคนแต่ว่าม่วนนั้นจักเสียงผู้หญิงจักเสียงผู้ชายแต่ว่าเขาว่าบ่ให้ไปนำเขาว่ามันเต็มแล้วอยู่นี่ก็คนหลายแล้วเขาว่า
กับหมู่ สองคนเนาะค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆในตัวละครนี่มีผู้หญิงสองคนเนาะค่ะ
สองคนกับน้องที่ไปนำกันนี่ล่ะว่าที่ไปนำเขาไปค้าขายหาเงินนำเขา
ค่ะ
ครับ
อืม
คิดว่าน่ะนะ
ค่ะ
คือสิมา44ตัวเก่าเนาะบัดนี้เนาะ
เรือนี่ก็น้ำหาได้บ่าวทองพูน
ครับ ก็สิปัญหา44คือเก่าอะครับคุณแม่
ค่ะ
ห่วย
ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ
บ่แม่นนั่นบัตรอาจจะออก454ก็ได้นะ
อืมครับ
อืม
เพราะว่าเรือ ถ้าเพิ่นเป็น
เรือน้ำหาเนาะค่ะ
เรือนำหาบ่ครับครับ
ค่ะ
ผู้หญิงกับแม่กับผู้หญิงกับอีหมู่อีกผู้หนึ่งก็เป็นผู้หญิงก็สินำสี่
น้ำสี่เนาะค่ะ
สอง ก็ไปสองคนน่ะนะผู้
ครับ
ค่ะ
หญิงจินารีผู้เด่นเพิ่นสิไปเอาหลานเพิ่นมา
อืมครับคุณแม่เพิ่นก็
ค่ะ
ย่างไปรับหลานเพิ่นมาแต่โรงเรียนครับ
เออ
แต่ว่าคุณแม่ แต่ว่าที่ละลักสำคัญนี่คุณแม่แนมเห็นเรือชัดเจนเลยบ่คะ
แนมชัดเจนแล้วเรือแบบคืออันเปนอนน่ะนะเปผู้เฒ่าเพิ่นนอนเพิ่นนั่งเล่นน่ะนะสิเป็นคือไม้ไผ่ไม้ไผ่
อืม ครับ อันเป ไม้ไผ่เนาะครับ
อ
นั่นล่ะ
เนาะเปไม้ไผ่
เปืแบบเปไม้ไผ่น่ะแต่ว่าเป็นเสาขึ้นได้บานเป็น
ม
เป็นเรืออืม
เสามีไฟมีแมบมีแมบเต็มแม่น้ำเลยล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ่เห็นหอน้ำบ่เห็นน้ำ
แต่ เห็นแต่เรือ
เห็นแต่เรือเห็นแต่ไฟเขาแต่ว่าได้ยินเสียงคนปากอยู่มีแต่เสียงผู้ชาย
อืม
อืมครับ
บ่ต้องไปน้ำดอกเพิ่นว่าพ่อเต็มคนแล้ว
อืม โอ
ครับ
้
โอ้ยสองคนก็ให้ไปน้ำแหน่เพิ่นว่าน้องผู้ไปน้ำกันนั่นเพิ่นว่าสองคนก็ให้ไปน้ำแหน่บ่
ค่ะ
ครับ
รับแล้วเพิ่นว่าเอ้าก็เลยเว้ากับน้องว่าบ่อันนี้ก็เขาบ่เต็มใจให้เฮาไปก็บ่ต้องไปเนาะเฮากลับซะว่า
อื
ครับ
กลับมามันไม่เห็นเป๋าตังเขาตีละบัดนี้
ม
อืม
ค่ะ
ก็จะเลยถามกันว่าเป๋าตังโตบ่บ่แม่นของเจ้านั่นล่ะแบบหลายเลยนะ
ครับ
อืมค่ะ
แม่ได้เอาอยู่บ่ครับกระเป๋าตังค์
เอามา
เอามาฮอดเรือนเลยบ่ครับ
อืม
หอดเฮือนแล้วแต่มานับบัดนี้นับว่าสินับ
แม่
ได้หลายใบมันบ่ได้หลายตีละนับใบแรกมันก็หูเมือก่อนบัดนี้
อืม ครับ
อืมค่ะ
นับอยู่เรือนเจ้าของนี่บ่ครับนั่น
นับอยู่เฮือนเจ้าของ
บ้านเลขที่เด้บัด
ค่ะ ถ้าให้คุณแม่ตีเป็นตัวเลขล่ะคะ คุณแม่สิตีให้ตัวใดน้อ
102
102ครับ
102
แม่น
102หรือน้อง 120
102
120ก็ได้102ก็ได้
ครับ
เพราะว่าคุณแม่นับได้หนึ่งแม่นบ่
ได้ใบเดียว
แล้ว ได้ใบเดียว แต่ว่าหันเป็นใบ20
ได้ใบเดียว ใบ20
ค่ะ
120
120เนาะคุณแม่
จ้าจ้า
งามค่ะบ้านนี้ตัวใดอีกคะคุณแม่
ห่วย
บ้านเลขที่ล่ะคะ
บัญชี39
บ้านเลขที่39เนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี่ เพิ่นเอากระเป๋าเงินมาเฮือนมานับอยู่เฮือนเพิ่นเนาะค่ะ
บ้านเลขที่คุณแม่ 39/9แม่นบ่ครับ
จ้า บ่ถ้าบ่มีทับได้น่ะ
สะ แม่นบ่มีทับบ่แม่
39ซื่อๆเนาะค่ะ
39 หมู่9ซื่อๆ
อ๋อ 39 หมู่ 9 เนาะค่ะ
เออ 39 หมู่9 ครับ
บ้านน้องผู้ที่เพิ่นไปนำนั่น
39หมู่ 9
อายุ60ปี
อืมครับ
เพิ่นพศเกิดพศ05โอ้
อืม
07ครับ 07กับคุณแม่
07
07 ค่ะ
ครับ
07
เกิดพ.ศ. 07อายุ60ปีพอดีเต็มเนาะครับเนาะปีนี้ครับ
เต็ม 60 พอดี
อืมค่ะ
แล้วอายุคุณแม่ล่ะครับบัดนี้
63 เต็ม 63แล้ว
อืมอันนี้ถามเผื่อไว้เนาะครับเนาะถามเผื่อไว้ครับ
ค่ะ อายุคุณแม่63เนาะค่ะ
แม่จ้าจ้า
ครับ
ค่ะ แต่ก็ดีเนาะคุณแม่ที่คุณแม่บ่ได้ไปนำเขา
ครับ
บ่เขาบ่ให้ไปนำก็บ่เต็มใจเว้ากับน้องน่ะก็ดึงเพิ่นมาได้เพิ่นอยากไปแห้ง
ค่ะ อืม
อืมครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าบ่
ดีแล้วค่ะที่บ่ไปเนาะ
ต้องไปนำเพิ่นบ่ต้องไปนำเพิ่นเพิ่นบ่เต็มใจให้เฮาไปก็คือ
ครับ
ค่ะ
เครียดให้เขาอยู่ใด
ครับ
เครียดให้เขาอยู่ว่าเขาบ่ให้ไปนำก็เลยว่าบ่
อืม ค่ะ
ครับ
มันบ่เต็มใจก็บ่ต้องไปบ่ต้องไปนำมันว่า
อืมเพราะว่าสังเกตเบิ่งเรือนี่มีไฟประดับเรือประดับเต็มเรือนี่ก็
อืม
ถ้ามันคิดไปต่างๆนานาก็สิเป็นไปทางนะครับแม่นครับ <laughs> เพราะว่าไฟประดับเรือที่ประดับไฟเต็มเรือนี่ก็
คิดก็เว้าอยู่ก็คิ ดอยู่ คิดอยู่ เรือประดับไฟนั่นคิดว่าเรือแบบนั้นล่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็โชคดีเนาะครับเนาะที่บ่ได้ไปนำครับ
ดีแล้วที่คุณแม่บ่ไปเว้ามาก็
คนที่ลุก
แอดกับขนคิงลูกเนาะคุณแม่เนาะค่ะขนคิง
เออ
ครับ
ลูกเพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่น เพิ่ง มีการมีงานอยู่ข้างบ้านเพิ่นเนาะค่ะเพิ่งมีการมีงานแบบว่าสูญเสียญาติพี่น้องเนาะก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่นำเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็แล้วการแล้วงานน่ะเพิ่นก็มาฝันค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ ครับ มาสรุปตัวเลขครับคุณแม่เนาะครับเนาะเดี๋ยวบอกไปได้มันจิตออกทะเลไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
<laughs> เอาตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมกันเลยครับผม
ค่ะ
สำหรับตัวเลขรอบนี้ คุณแม่ให้มา120เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวใดอีกสาวหนิง
120
แล้วก็63ปีเนาะเป็นอายุของคุณ
63
13
แม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บ้านเลขที่ค่ะ
บ้านเลขที่39
39 ค่ะท่าน
39
หมู่ 9
ผู้ชม 39หมู่เก้าเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอายุของหมู่ของคุณแม่เนาะค่ะ ที่ไปนำกัน
เออไปนำกันดึงเพิ่นมา
ในความฝันอายุ60ปีค่ะ
ครับ
เกิดพ.ศ. 07เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะตัวเลข
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมก็วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทาง
ครับ
ตัวเลขความฝันของคุณแม่ค่ำค่ะ ที่เพิ่นฝันในงวดปีใหม่เนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังค่ะ
ครับ
ก็ขอ
ปีใหม่คิดว่าเจ้าของสิโศกสิหมานอยู่นะก็เลย
อืมครับ
ค่ะ
มาเสียสูญเสียอัน พี่น้องไปญาติพี่น้องไปก็เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็บ่ได้นอนบัดนี้ก็มานอนมือรุ่นหรือมาฝันบัดนี้
อืม ครับ
ค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ คุณแม่ในงวดวันที่
ค่ะ
17 มกราคม 2567 นี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณแม่ค่ำหลายๆค่ะแม่ค่ำบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำเนาะค่ะ แม่ค่ำนี่เพิ่นกับฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า เห็นเรือเนาะค่ะเรือบักหลายลำเต็มแม่น้ำเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นสิไปลงเรือนำเขาเพิ่นว่า แต่ว่าเขาบ่ให้เพิ่นไปนำเพิ่นว่าค่ะ แต่แม่ค่ำนี่ไปกับหมู่สองคนเป็นหมู่ผู้หญิงเนาะค่ะ ไปนำกันสองคนสิไปลงเรือนำเขาว่าซั่นสิไปนำเขา เขาบ่ให้ไปนำว่าซั่นก็เลยได้กลับขึ้นฝั่งมาเพิ่นว่าค่ะ กลับขึ้นมาแล้วจังใดจังไปเห็นกระเป๋าเงินเพิ่นว่า ไปพ้อกระเป๋าเงินก็เลยเก็บเอากระเป๋าเงินนั้นมาเพิ่นว่า เงินนั้นมีแต่ใบซาวเพิ่นว่าบักหลายใบหนึ่งเพิ่นว่า เก็บเอากระเป๋าเงินมาหลีนับอยู่เฮือนเพิ่นว่าค่ะ ค่ะกำลังนับได้ใบเดียวเพิ่นว่ากำลังนับได้ว่าหนึ่งใบซาวใบเดียวเพิ่นว่า หูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนั่นเพิ่นว่าค่ะ ค่ะแล้วแม่ค่ำเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เป็นเลข3ตัวกับ2ตัวค่ะ เลขตัวนั้นก็คือ120 120 เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นนับหนึ่งเนาะค่ะ ใบซาวใบเดียว แล้วก็ ใบ20เนาะค่ะเพิ่นก็เลยใส่เป็น120ค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะแล้วก็อายุของแม่ค่ำค่ะ63ปีเนาะค่ะ6363ค่ะแล้วก็บ้านเลขที่เนาะค่ะที่เพิ่นเอากระเป๋าเงินมาเฮือนมานับอยู่เฮือนบ้านเลขที่39เนาะค่ะ3939ค่ะแล้วก็อายุหมู่เพิ่นเนาะค่ะหมู่แม่ค่ำที่ไปนำกันค่ะที่ฝันเกี่ยวเนาะค่ะอายุเพิ่น60ปีค่ะอายุเพื่อนแม่คำค่ะ60ปีเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำค่ะที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะในงวดวันที่17มกราคม2567นี่ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำเบิดสุขูสุคนค่ะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าเด็ก1กับเด็ก7เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเด็ก6กับเด็ก9เป็นตัวเดียวกันเด็ก3กับเด็ก8เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำค่ะที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะอย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ